ฉันยืนสบตาเธอ เธอก็เดินเข้ามาหาฉัน บอกว่าเราเป็นแฟนกันจะได้ไหม ฉันก็ยังยืนงงและก็ยังสงสัย ช่วยพูดให้ฉันได้ยินอีกที เวลาผ่านไปมันก็ดูเหมือนจะเข้าที เหมือนดังว่าเธอมีใจให้ฉัน วันเวลาผ่านมาฉันก็แอบชอบเธอเหมือนกัน ไม่คิดไม่ฝันจะมีวันนี้ คิดไว้อยู่แล้วว่าฉันจะจีบเธอสักวัน เจอหน้าจังๆก็พูดไม่ออกสักที อยากจะพูดออกไปแต่ฉันก็พูดไม่ออกสักที มันเป็นอะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ วันเวลาผ่านไปมันก็ดูเหมือนจะเข้าที เหมือนดังว่าเธอมีใจให้ฉัน เวลาที่ผ่านมาฉันก็แอบชอบเธอเหมือนกัน ไม่คิดไม่ฝันจะมีวันนี้ คิดไว้อยู่แล้วว่าฉันจะจีบเธอสักวัน เจอหน้าจังๆก็พูดไม่ออกสักที อยากจะพูดออกไปแต่ฉันก็พูดไม่ออกสักที มันเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วฉันก็พูดออกไป ว่าฉันชอบเธอ ครับสวัสดีครับ เพลงนี้ก็ แต่งเสร็จหลายมื้อแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้มาลงคลิปครับ จะตั้งชื่อเพลงว่าพูดไม่ออกซักทีครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับที่ผู้ที่สูญเสีย น้ำท่วมด้วยครับเป็นกำลังใจให้กำลังใจผู้ช่วยเหลือสุขุสุขคน ครับสู้สู้ต่อครับจังได ก็สู้ต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ